รักแร้ของเราควรจะได้รับการดูแลและเอาใจใส่เหมือนส่วนอื่นๆ ต่อมไขมันในรักแร้เมื่อทำงานหนักก็จะมีเหงื่อออกมามาก ทำให้เกิดกลิ่นตัว เราสามารถใช้โรลออนช่วยดับกลิ่นได้ แต่ก็ช่วยไม่ได้ตลอดทั้งวัน และยังทำให้มีสารเคมีสะสมตกค้างอยู่ ทำให้รูขุมขนอุดตันมากขึ้น ถ้าเราล้างไม่สะอาด ดังนั้นเราควรมาดีท็อกผิวใต้วงแขนของเราให้สะอาดหมดจดด้วยสูตรนี้ ต่อไปจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นตัว เตรียมผงถ่านชาโค 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีสามารถใช้ดินสอพองแทนได้ แต่ผงถ่านจะดูดซับกลิ่นและล้างพิษได้ดีกว่า น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อครีม ทำความสะอาดใต้วงแขนของคุณก่อน และนำมาร์คที่ทำเตรียมไว้ทาให้ทั่ว การล้างพิษรักแร้ด้วยถ่านจะช่วยให้มั่นใจว่าสารเคมีจะถูกล้างออกจากผิวอย่างหมดจด เพราะว่าถ่านจะช่วยดูดซับปริมาณของสารพิษ ช่วยในการชำระล้างและทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก และยังช่วยดึงสิ่งสกปรกที่ตกค้างในรูขุมขนออกมา น้ำผึ้งมีคุณสมบัติในการฟอกสีผิว และยังเพิ่มความกระจ่างใสให้ใต้วงแขนของคุณขาวขึ้น ทาให้ทั่วและมาร์กทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วล้างออกให้สะอาด ทำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง หลังจากนั้นคุณก็จะลืมการใช้โรลออนดับกลิ่นตัวไปเลย ผลจากการทดสอบในครั้งแรกผ่านไปครึ่งวัน รักแร้ข้างที่ทำการดีท็อกยังเย็นตลอดเวลาและไม่มีกลิ่น ต่างจากอีกข้างที่ไม่ได้ทำจะมีความร้อนเกิดขึ้นและเริ่มมีเหงื่อออกมา ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าสูตรนี้เห็นผลจริงตั้งแต่ครั้งแรก กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ